ขอบคุณนะ ทุกคนเราว่าเรา
<laughs> อ้าว
อ้าว
ทำไมเข้าอ่ะ
อ้าว
รู้เลยปะ ตาเนี่ย ใครจะไม่กึบหรอกนะ
อะไรอะ ท่านเนี้ยท่านเนี้ยมีสีอะไรสุดท้ายอะ
เออ สีอะไรรู้ป่ะอยากได้สีอะไรล่ะ
เฮ้ย
อ่า
บ้านะ
Oh I want to see you
รีบเหรอรีบเห รออย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบสิ
โอ้โอ้โหปอโดนกี่กึบเนี่ยเออปอโดนกี่กึบอ่ะ
ห้า
ห้าห้ากรึบ
หมดขวดเลยอ่ะมั้งเนี่ย
ไหนเคยพูดว่าเราไม่เก่งกูโน่นะ
อืม
แป๊บหนึ่งนะ
ไปโดนบวกสองอ่ะ
ถ้าปูไงปูโดน
เอาล่ะ ก็ดีนี่
ใช่
ใครทำอ่ะวาลักอ่ะ
เอ่อ เกมน่ะเกมมันทำ
เกมมันทำให้ฮะ
อืม
<laughs>
รักวาลักจังเลยนะ
เป็นบ้าอะไรวะท่านเนี่ย
น่ากลัวว่ะท่าน
โดนแน่
น่ากลัวว่ะท่าน เมาแล้วเนี่ยท่าน
พิก้าเราเติมน้ำแดงให้ท่านโชคดีนะขอบคุณมากเลยนะฮะ
เฮ้ย
เราว่าท่านเมาแล้วนะ
วาระเกมผี <laughs> เริ่มเมาแล้วเหรอแค่นี้ก็เมาแล้วเหรอคอยังอ่อนเลยว่ะท่านเนี่ย
เออ ท่านนี่มันคออ่อนจริง
เอาไปอีกสองไป
คนนะ
เดี๋ยวท่านป๋ออย่าพึ่งสิใจเย็น
ๆอ้าวเราขอโทษ
อ้าว
อ้าวเข้าท่านอาซาเซลไปแล้วอะ
ไงอะ
เออ
ขอโทษทีนะ
บ้าเอ้ยไฮไฮ ท่านสิรินชายินดีต้อนรับนะฮะ
ลาลาจะจบแล้วเหรอ
มาถึงเกมผีที่เล่นกับเพื่อนๆได้นะใช่ฮะเราก็จะโดนคนพวกนี้เล่นเอามากกว่าผีซะอีก ถ้าเกมผีเล่นกับเพื่อนไม่หลอนมากแนะนำ
ปัก
Phasmophobia อ๋อ
โหเกมที่ต้องคุยกับผีใช่ไหม
<laughs> เยี่ยมจริงๆฮะแต่ว่า อู no
เอาล่ะ
ไม่ต้องเล่นนะปู
ครับผม
<laughs> ชนะแล้วเว้ย
เย้
ชนะ
ดักกี้
เป็นไงล่ะท่านนี้
ดีใจด้วยวะล่ะ
เอาละ
ชนะแล้วเย้ทุกท่านทุกท่านดีใจกับเราหน่อยชนะแล้ว
เนียนเริ่มเงียบแล้วปู่เนียนเงียบแล้ว
เป็นไรคะเนี่ย
อืมฮึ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 ม
สวัสดีสิบคนตอนนี้มีใครอยู่บ้างน็อกน็อก
เฮ้ยอย่าค้างตอนนี้อย่าค้างขอร้องเออ
มีเราอยู่ฮะ
เจ้ากระป๋ออยาก
ค้างสิ
มีเรา
สู้ไหมเจ้ากระป๋ออยากสู้ไหมให้
ค้างเลยค้างเลย
เราอยากอยู่
สู้ ให้สู้ลุยเลยเจ้ากระป๋อ
ปีศาจน้อยชอบเกมแนวไหนเหรอถ้าเกมแนว
ลุยเลยเจ้ากระป๋อ
หนีผีน่ะเราก็เล่น Dead by Daylight นะ
ให้เยอะไปไหม
รู้อะไรไหม เดี๋ยวเจอหน้านะ
ว่า <laughs>
เพื่อแกะทุกตัวท่านเวลาต้องสู้ต่อไปอย่าท้อแท้ ท่านดูสิ
เออเซล
ปู่มันจะจบแล้วปู่มันจะจบแล้ว
ให้เราไม่ท้อได้ไงดูไอ้คนคนนั้นน่ะ ท่านท่านเนี่ยมีสีอะไรอ่ะ
สวย ฮะ
อ้าว
ท่านเนี่ยมีสีอะไร
บวกมาบวกบวกลงบวก
อยากตอบอยากให้ตอบซื่ออยากให้ตอบซื่อสัตย์เหรอ่ะ
อ่า
อ่ะเราไปซีเรียส
เหลืองใช่ไหม
อืม ดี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  ทุกคน
เนี่ยในนรกเขาเล่นกันแบบนี้
เต้นกับเราหน่อย ดีดีเต้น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 เจเดเดเต้น
ฮะ ทำอะไรอ่ะ
ปู่มันชนะแล้ว
เต้น อะไรอะไร
ฮะ
เจจีบ้าดูดูดู
นี่แหละในนรกเขาเล่นกันแบบนี้อยู่ละ
เฮ้ยเห็นมงกุฎป่ะเรา เราได้มงกุฎมาด้วยทุกคนเราได้มงกุฎมาด้วย
ว่ารักว่ารักแพ้ ไม่นะ
ก็บอกว่าซื่อสัตย์ไม่ใช่เหรอ
วลา
ทำไมอ่ะ
ครับผม วลา
ทำไมอ่ะ
เราน่ะ เป็นปีศาจนะ
นี่แหละเหลี่ยมของคนในนรกล่ะทุกคน
เออใครอยากเป็นลูกไล่ฉันดีล่ะ
เอาไหม อ่า
ว้าย ลูกแกะของเราช่วยด้วยเราจะทำยังไงให้หนีไปจากตรงนี้ได้
ลูกแก่เอ๋ย ลูกแก่ของวลักเอ๋ยจงบอกมาซิว่าพวกเจ้าต้องการอะไรกับนายของเจ้าหน่อยพูดมาสิ เจ้าอยากให้นายของเจ้าเป็นอะไร
ช่วยช่วยด้วย
เพราะเราเนี่ยเป็นราชาไงล่ะ
ช่วยด้วย ราชาที่คอร์รัปชันมานะไม่นับว่าเป็นราชานะท่านเนี่ย
นี่เนี่ยเขาเรียกว่า ราชาที่ได้มาอย่างสมบูรณ์แบบไงล่ะ อืมขอกึบอีกสักกึบนะ
ราชาขี้เมา
อ่า <laughs>
ทำไมทุกท่านทุกท่าน
เออปลื้มปริ่ม
สู้นะท่าน
เราจะไม่อ่านคำตอบมั้ยไม่งั้นเดี๋ยวเราเจอคำตอบที่แบบวลักวลักก็จะแบบว่าเฮ้ยนี่ไงคนสั่งแล้วขอแล้วอะไรแบบนี้เราจะไม่อ่าน เราจะนั่งอ่านในใจว่าเราถูกใจไหน
เอ้ยท่านเนี้ยฝันดีฝันดีบ๊ายบาย
คุณเฟิร์นอยาก
ทุกคน
ทุกท่านลูกแกะทุกท่านฝันดีนะฮะเดี๋ยวเราไปนอนนะทุกท่านสวัสดีนะบ๊าย
เอ้ยอะไรอะไร
เอ้
บาย
อะไรอะไร
ยอะไรเดี๋ยวก่อนสิ
หนีหนีไม่ได้อะ
งั้น เราจะให้เวลาอีกสิบวิแล้วกันถ้ายังไม่มีใครพูดเลยเราก็จะ ขอนั่นแหละ
อะไรวะ
อู้ purple ก็น่าสนใจดีนี่
เฮ้อ
เอ่อหนึ่ง สอง
นะ ทุกท่าน
สาม
เอ่อผมแต่ท่านเนี่ย
สี่
ช่องช่องแชทเราบอกว่าให้ให้เราเล่นเกมผีแหละ
เออ
อ๋อ
ไม่ ไม่น่าสนใจเพราะยังไงวันหลักก็ไม่เล่นอยู่แล้ว สี่
คุณอินตารุบอกว่าอยากให้เรียกปู่ว่าโอนี่จังแบบน่ารักน่ารักล่ะวะล่ะ
<laughs> น่าสนใจดีนี่
ท่านเฟิร์นบอกไม่ได้ทำนะ
ขอโทษนะคุณอินตารุไม่สะดวกเล่นเกมผีจริงๆตอนนี้น่ะ
ท่านเฟิร์นนะไม่นะ
ห้า
เว้ยไม่ใช่
หก
ช่วยด้วยทุกท่านช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณ ชุติการ
เจ็ด
โอ้ย
เข้ามาแล้วในชุดนอนช็อกโกแลตของอาซาเซลวันนี้ไปไวจังเพราะว่าเราไม่เคย
แปด
เอ้ยไม่ไม่ไม่ท่านเนโซเราเรายังไม่ได้ไปหรอกแต่
เก้า
เร็วเข้าวะล่ะ
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
สิบ เฮ้ยโอเคฉันเลือกคอมเมนต์ของเฟิร์นเพราะของเพอร์ของเฟิร์นกับเพอร์เพิลนะเหมือนกันเลยนั่นแหละขอบคุณนะ
โอ้โห เดี๋ยวบอก
เออ รู้สึกร้อนท้องอย่างกันไม่รู้ งั้นก็
บายบายฮะฝันดีนะเราไม่ได้ไปจริงๆหรอกนะ
เออไหนดูคอมเมนต์ของเฟิร์นซิ เนื่องจากเฟิร์นเป็นโอเคเด็กที่ดีฉันก็จะให้ คำนั้นจริงๆฉันก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะแต่ก็เฟิร์นขอนะ <laughs>
อ๋อ
เออเฟิร์นบอกว่าอยากได้ยินวาลักเรียกปู่ว่าโอนิจังด้วยเสียงน่ารักน่ารักเนี่ย
อ๋อใช่อุ๊ยขอโทษนะไม่ช็อตอ่ะ
ชอบจริงเลยนะ
เออ เฮ้ยไม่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 เราไม่ได้เราไม่ได้จะปิดร้ายทุกท่านเราแค่อยากจะหนีความเป็นจริงเท่านั้นแหละ
<laughs>
โอเคทุกคนเงียบ
เอ้ย <laughs> เสียงแบบไหนอะท่านเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่าเสียงน่ารักน่ารักไง
ไม่รู้ว่าเสียงน่ารักสำหรับท่านเนียเป็นแบบไหนไง
อ๋อ เออเสียงสองตอนคุยกับสาวนะ
<laughs>
<laughs> อ่า
อ้าย
แบบว่าเสียงน่ารักก็คือเสียงอ่อนๆไงแหละ เก็ตได้ยัง
มันจะคลิ้นน่ะแป๊บนึงนะอ่า
เก๋า ก็ก็ใช่ไงก็มันจะคลิ้นไงถ้ามันคลิ้นก็เป็นสนุกสิ
โอนี่แปลว่ายักษ์ไงล่ะ
<chuckles>
เราพูดแล้วนะว่าโอนี่
ใช่
พูดพูด
ปู่เนียเป็น
จังไง
โอนี่อ่ะ
โอนี่จังไงนะ
ทุกคนลูกสมุนลูกสมุนของอาราเซลรอฟังอยู่นะ
พี่ชายไง อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราปิดเสียงเพลงมั้ย โอเค
หนึ่ง สอง สาม โอนี่จัง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
ครับผม
ไม่เอา
เฮ้ยฉันเรามีความสุขที่สุดเลยขอบคุณนะเฟิร์นแล้วก็เพอร์เพิลด้วยฉันรู้สึกแบบว่า
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ฉันรู้สึก ฉันฉันรู้สึกเหมือนตอนนี้ตัวลอยขึ้นมาแล้วเลยขอบคุณนะ
ตัวเลย
เอ้ยง่วงง่วงเลย เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยได้จะขอมากกว่านี้แต่ขอบคุณนะแค่นี้เราก็รู้สึกเป็นบุญแล้วแหละ
อย่าเอาอะไรแบบนี้ให้ท่านมาหลักอีกนะ
เอ้ยขอบคุณนะทุกคนน่ารักจริงๆเชียวเลยนะ เอ้ย ใช่ไหมทุกคนน่ารักมากเห็นไหมวลักทุกคนชอบนะ
อ๋อคุณจูติการดูสามช่องพร้อมกัน
ดีใจแต่เธอ อ่า
ร้าย
ใช่ไหม
อืม
<chuckles>
เออ รู้สึกเหมือนได้
ถือว่า service ลูกแกะนะท่าน อ่าใช่ ถือว่า service ลูกแกะไง ท่านไม่กล้าท่านรับคำว่าโอนิจังของเราไปซะนะ
เฮ้ย
น่ารัก ท่านเฟิร์นท่านไม่ต้องเลยเราโกรธท่านมาก
รู้สึก
<chuckles>
เรารู้สึก
คุณไก่ คุณไก่ คุณไก่บอกว่าสุดยอดลาวะลา
ขอบคุณนะ
เรารู้สึกดีมากๆเลยตอนนี้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย
เหมือนท่านเหมือนท่านวาลักโดนแกล้งนะเนี่ย
รู้สึกดีจังเลยนะมีความ
ไลฟ์นี้มันคือโดนแกงใช่ไหม
แต่เรา
ฉลองหนึ่งพันซับไง
เราเรามีความสุขมาก
หนึ่งพันซับเราต้องแบบมีความสุขไม่ใช่ทำไมเราดูทุกข์จังวะ
เออสองพันซับของเราก็ดูมีความสุขดีนะขอบคุณนะเฟิร์นเรารู้สึกมีความสุขมากเลย
<chuckles>
ลงลงโทษวลักน้องชายสุดที่รักของเราไปแล้ว งั้นก็ป๋ออยากโดนอะไรล่ะ
ผมไม่รู้
เออวลักดีกว่าไหนๆก็เป็นน้องชายของฉันแล้วไงวลักอยากให้ป๋อทำอะไรนะ
อ่าบอกโอนิจังกับท่านเนียบ้างฮะ เราไม่ยอมเราคนเดียวหรอกนะ
อ๋อไม่
ได้เลยสิ
ขอเสียงแบบน่ารักน่ารัก
ไม่ ไม่ ไม่ต้องพูด
อ้าวท่านให้สิทธิ์คุณวาลักแล้วนี่
เอ้ยท่านเนียเงียบไปนั่นเป็นสิ่งของเรานะ
เออ โอเคก็ได้
ทำถ้าทำได้เราก็ต้องทำได้
เราเรายอมเรายอมเพื่อ
เอาล่ะท่านป๋อ
น้องชายสุดที่รักของเราเฮ้ย
เอาล่ะท่านป๋อจัดมาเลย
ขอ ขอกินน้ำก่อนนะขอกินน้ำก่อนนะ
โอนี่โอนี่จังกับท่านเนียได้เสียงที่แบบน่ารักที่สุดเท่าที่ท่านเคยทำมา
อืมบอกรักเราด้วยนะ
<laughs>
ได้เลยทุกคนทุกคนเราแนะนำว่าเบาเสียงก่อนนะ
<laughs>
เฮ้ย
พร้อมพร้อมพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
เอาล่ะ ของสนุกนะทุกท่านเงียบ <clears throat>
โอเคอะทุกคน quiet
แล้วคุณเอจะรู้แปะ แปะช่องได้นะ
คุณอาซาเซียว
ขอโทษค่ะ
Quiet โอนี่จังครับ
ครับผม
อยากนอนกับผมไหม <laughs>
<laughs> ฉันชอบนะแต่ฉันขอปฏิเสธ <laughs>
ผมคิดคิดว่า
ดี
เออ
ผมอยากจะนอนกับท่านอย่างนั้นนะ
ดีนี่ดีดี
เออดีนะฉันรู้สึกมีน้องชายเยอะแยะหมดเลยรู้สึกเหมือนว่ากลายเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งเลยนะ
อ้าว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。